สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ประเทศลาวนะครับลาวสตาร์ของวันที่ 1 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะ วันเดือนใหม่แล้วนะครับ วันอาทิตย์นะครับ วันที่ 1 ตรงกับวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นวันที่ มหาเศรษฐีแห่งชาติที่จะเกิดใหม่นะครับ วันนี้ไม่ต่ำกว่า 10 รายละวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเป็นหนึ่งใน 10 รายนะครับ ที่จะโชคดีวันนี้นะครับ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 นะครับ ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 แล้วก็เลขท้าย 3 ตัว 2 ตัว ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ถ้าเกิดท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงว่างั้นเถอะนะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ให้ ทิ้งไว้ให้ตัวเองสักงวดละใบ 2 ใบ 3 ใบทิ้งไว้ แต่บางคนก็คิดว่างวดละ 2-3 ใบซื้อไว้ไม่เคยถูกสักทีเลยไปซื้ออย่างอื่นไว้มันยังมองเห็นสินค้าอย่างอื่นนะ หลังจาก ลอตเตอรี่ออกนะ มันก็ยังสมมติว่าซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง ซื้อลอตเตอรี่มันก็จะกลายเป็นเศษกระดาษทันทีเลยนะ ถ้าเกิดหลังจากวันที่นั้นนะถ้าเกิดมันไม่ถูกว่างั้นเถอะนะ ประมาณนี้ เราก็มาพูดถึงลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ก็จะออกทุกๆวันนะครับ ออกทุกๆวันเวลาประมาณ 15.30 ถึง 15.45 ก็คือบ่าย 3:30 ถึงบ่าย 3:45 น.จะออกผลนะครับ วันนี้ช่อง VIP รู้สึกว่าจะไม่ได้ออกผลให้ท่านชมนะ เดี๋ยวจะเอาผลมาให้ท่านชมเฉยๆนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะ เพราะว่า ติดถ่ายทอดสด ฉลากกินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยววันนี้จะถ่ายทอดสดฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ติดถ่ายทอดสดฉลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขออภัยด้วย สำหรับลาวสตาร์วันนี้ก็ 789 นะครับ 789 นะ จดเอาเลยนะครับ 789 ราคานี้อันนี้ก็คือชู่เจาะนะครับ จดไว้นะ ขีดเส้นใต้เนี่ยคือชุดเน้นนะ ไม่ขีดเส้นใต้คือชุดรองนะครับ ใครจะเลือกเอาตัวไหนก็ได้ตามสบาย ตัวกันก็คือ 7 นะครับ มีเลขกำลังวันให้ชมด้วยนะนะ เลขกำลังวันนะครับ มี 1 มี 8 มี 4 นะ ให้เลือกเอานะครับ เผื่อมันมานะ ในนี้มันก็มี 8 นะ 8 ทั้งแถบเลย 8 แล้วก็มี 4 นะครับ 9 4 84แล้วก็74นะครับลองเลือกเอานะ ไม่แน่บางทีมันอาจจะออกจริงๆก็ได้789อาจจะไปออกคู่กับ1กับ4ก็ได้นะ ประมาณนี้พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ขอให้โชคดีโชคดีนะเน้นล่างกันบนนะเพราะมันชอบมาล่างนะลาวสตาร์นะครับจัดไปตามนี้ก็แล้วกันนะครับ จดไม่ทันไปดูท้ายๆคลิปนะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมก็ขอขอบพระคุณขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จน ร่ำๆรวยๆนะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ